ถัดมานะครับในเวอร์ชัน2025 นะครับ มีการปรับปรุงครับใน Process นะครับ Local Operation นะครับ ในส่วนของ 3x Deburring นะครับ โดยผมใช้เป็น tool พิเศษครับ Lollipop ก็ปรับปรุงนะครับในส่วนของนะครับการ chamfer นะครับด้านล่างที่เป็น undercut นะครับ โดยเพิ่มในส่วนของตรงนี้มาครับ Tool Contact นะครับ ก็คือป้องกันการกระแทกนะครับ ก็สามารถ เลือกติ๊กหรือไม่ติ๊ก Allow asymmetric edge shape ได้นะครับ ถ้าเราติ๊กไว้ tool ก็จะป้องกันครับการกระแทกนะครับของ ตัว tool นะครับ ก็ สามารถ สร้างครับ chamfer ด้านล่างได้แล้วนะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน 2024 นะครับ มันจะไม่ยอมในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เวอร์ชัน 2024 นะครับ ใช้ tool ตัวเดียวกันนะครับ ในช่อง Tool Axis Control ครับก็จะไม่มีตัวเลือกตรงนั้นนะครับ ก็เวลาเรากดคำนวณแล้วนะครับ ก็ Tool Path Error ครับคำนวณไม่ได้นะครับ ซึ่งใน 2025 นะครับ ได้ปรับปรุงครับในคำสั่ง ในส่วนของ 3x Deburring นะครับ ตรงนี้ เพิ่มเติมมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ Tool Contact นะครับ เช็คการชนของ Tool เมื่อเรากัด chamfer ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงครับในเวอร์ชัน 2025 นะครับ ในส่วนของ 3x Deburring นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ